มาค่ะคราวนี้มากินอะไรนะป๋า เมื่อกี้
ซาซิมิ
เมื่อกี้ป๋ากินอะไรนะกิน
แซลมอนดอง
แซลมอน
เป็นเมนูแบบ เหมือนจะไม่อร่อยแต่ว่า
ป๋าซื้อมาไกลอันนี้จะเป็นคราวนี้จะกินกุ้งนะคะ กุ้งดอง นี่ขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออมันแล้วแต่คนชอบนะครับมันจะมีหลายแบบมีทั้งขิงดองด้วย
มีขิงดองด้วย เดี๋ยวไม่ได้ เอาสาหร่ายด้วย
เออสาหร่ายด้วยนะครับ
อันนี้ด้วย
อย่าลืมดึงไง <laughs> ดึงหางมันออกนะ
อ๋อ
ตาสวดนะครับคำนี้ น้ำลายไหล แนะนำเลยครับอะไรนะโอชิเน่ไหมเขาเรียกอะไร
อร่อย น้ำจิ้มโอชิเน่
เขาเรียกอะไรนี่
โอชิเน่
โอชิเน่นะครับที่นครพนม
อร่อยมากค่ะ
แซ่บครับพี่น้อง